สวัสดีครับ พ่อหวานสวัสดีครับ
ครับ อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะนวัน
สวัสดีครับพ่อวานครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อวาน
ค่ะ
ครับ
เอาไอ้ฝันฝันอยู่บ้าน อยู่บ้านนี่ก็มีผู้หนึ่ง ก็เลยไปถามเพิ่นว่าเห็นรถค่อยบ่ว่าซั่นว่าเห็น พาไปเอาแน่ว่าซั่นเพิ่นก็ย่างตามทางมาเรื่อยๆเลยย่างย่างย่างไปโดนเติบก็มีไปพ่อผู้ชายผู้หนึ่งกับเพิ่นก็ใส่เสื้อสีดอกดอกๆลายๆนะ แต่ว่าบ่ได้ถามหยังเพิ่นดอกก็ย่างมาก็สองคน
ครับ
ผู้หนึ่งก็ถือเหล็กซ้ำนี่ล่ะย่างตามหลังผมนะวันนี้ย่างมาเพิ่นก็ถือเหล็กกับอยู่ในไอ้ใจเจ้าของว่าอุ้ยย่างมันจะเอาเหล็กตีหัว ก็เลยผู้ผู้ที่พามาแล้วก็ย่างตามหลังมานะ
พากันไปหยังครับพ่อ
พากันมาเอารถ
พากันมาเอารถ
ให้เพิ่นให้เพิ่นพาผมไปเอารถของผมเอง ว่ารถมันเสีย
อ
รถมันืเสียก็ย่างมา
ม
อันนี้ก็ไปถึงต้นไม้ไง ก็มีทางแวะลงเนาะบ้านนี้ก็ไปเจอคนตายวันนี้คนตายนอนอยู่ข้างถนน เพิ่นเอาผ้าไอ้สีฟ้าน่ะคลุมร่างไว้อยู่ข้างถนนนั่น
ครับ โอ้
บ้านนี้ผมก็ขาแตะแนมแต่ไอ้ศพมันละ
ครับ
อันนี้ก็แนมไปเบิ่งเห็นรถเจ้าของจอดอยู่พูนอยู่กับประมาณสักห้าสิบเมตร
อื
เห็นรถเจ้าของจอดอยู่
ม
ครับ
เออผมก็แนมแต่ศพมันละแต่ก็ ก็ว่าจะเดินไปเบิ้งรถอยู่ แนมรถเห็นป้ายทะเบียนขาวๆแต่ไม่เห็นตัวเลขอะนะแต่ก็จะเป็นรถเจ้าของนี่ล่ะรถสีน้ำเงินรถไอ้ยี่ห้อฮอนด้าเวฟนั่นนะ
ครับ ครับ
ว่านี่ผมก็แนมไป ไปแต่ก็ไอ้ผู้นั้นก็แนมไปเห็นคือกันว่าว่าคนที่พามานั่นเป็นผู้ชายคือกัน
ครับ
พามานี่ก็ผมก็บ่เห็นนี่ผมว่าจะไปเอารถ เอารถกับมาแต่เป็นแนมแต่คนตายอยู่ห้องละบ้านนี้แนมอยู่ห้องละบ้านนี้ นี่ผมก็จะไป ไปก็ไปอู้รถเจ้าของจอดอยู่พูนตัวนึงวะก็ว่าจะไปเอาก็เลยหู้เมื่อหัวเมื่อก็เลยว่า จะเอาตีตีเลขอยู่ท้ายรถนะ
ครับทะเบียนรถ
ก็ว่าจะเอาเก้าเก้าศูนย์หกนะเดี๋ยวนี้
ทะเบียนรถของพ่อว่านนี่เป็นทะเบียนเก้าศูนย์หก
เออแต่ว่ามันมันห้าหกห้าหกเก้าศูนย์
ห้าหกเก้าศูนย์
อ่าห้าหกเก้าศูนย์
ทะเบียนสี่ตัว
โอ้มีสี่ตัว
อ่าสี่ตัวแล้วนี้ผมก็จะให้ไอ้ให้เป็นเก้ากลับนะเก้าศูนย์หกวันนี้
อ๋อเอาเอาเป็นตัวกลับมันเก้าศูนย์หก
เออเก้าศูนย์หกสามตัว
อืม
เพราะว่าไอ้งวดที่แล้วมันออกห้าหกสามไหมอันนี้ผม
งวด งวดก่อน
เอ่องวดก่อนที่มันออกห้าหกสามนะแต่อันนี้ผมก็พอดี ไอ้กุ๊บโกมันไอ้ตุ๊ดไอ้หยังล่ะกุ๊บโกมันก็ห้อง
ตุ๊กแก
อ่าตุ๊กแกนั่นล่ะ
โอ้ตุ๊กแก
ครับผม
มันก็ห้องเทื่อหนึ่งเก้าเทื่อเก้าเทื่อผมก็เอาไอ้ตัวนั้นล่ะ
อืม
พอดีก็ไอ้มันตรงกับป้ายทะเบียนรถนั่นนะบัดนี้ผมก็เอาไอ้ป้ายทะเบียนรถน่ะเป็นเก้าศูนย์หก
อื
เก้าศูนย์หก
ม
อ่าเก้าศูนย์หกก็เลยว่าเหยาะสองตัวล่างเอาไปห้าหกหกห้าไป
ครับ
เนาะสองตัวนะ
ครับ
สองตัวตัดให้หาหกหกห้า
อ่า เออ นั่นละอ่า
สามตัวเป็นเก้าศูนย์หก
อ่า
อืม เพราะว่ามันไปเข้ากันพอดีกับทะเบียนรถกับเสียงตุ๊กแกห้อง
แม่นครับ
อืมบอกง่ายๆคือพอว่านนี่รถหายเป็นบอกครับรถมอไซค์หาย
รถหาย แม่น
ก็เลยส่วนหมู่ไปตามหารถ
แม่นครับ แต่หมูนั้นบูจักดอก
บ่หูจักแต่ว่าหันเขาก็ไปนํอยู่
ไปไปน้ำอยู่
เอาแต่เป็นหยังคือสิบ่หูจักกันสิบ่ไปจังซี่ก็ได้
โมโหโมโหจักเพิ่นถือเหล็กยาวทำนี่นั่นเพิ่นก็ถือเหล็กตามหลังผมมา
เอา อืม
แล้วผมก็ไป ไปพ่อคนตายอยู่ข้างถนน
เขาเขาเจ้าเป็นหยังตายเพราะว่า
โมโหเหมือนกัน มาก็มาเจอพ่อเพิ่นตอนนอนตายอยู่นะเพิ่นมันมีเพิ่นเอาผ้าไอ้สีฟ้าคลุมไว้อยู่ข้างถนนนะ
อื ม
ครับ
อันนี้ผมมาฮอดนั่นกับไปเบิ้งศพเอาเบิ้งอยู่หันแล้วก็ไปแนมเห็นรถเจ้าของจอดอยู่อยู่ข้างต้นไม้ใหญ่
อืม
บ้านนี้ผมก็แต่อีพูดที่ว่าผาหมานั่นผมก็บ่เห็น เห็นแต่ศพเพิ่นเอาผ้าไอ้สีฟ้านะคลุมไว้
ครับ
อืม
ผมก็เอาศพมันละเป็นศูนย์อันนี้แม่นบ่
เอา ศพตีเป็นศูนย์คนตาย
ครับ
ครับผม
เออนั่นละ
อืม
บ้านนี้ผมก็ วนอยู่ฮะนะอยู่ไอ้ที่ว่าทางแยกที่จะไปเอารถน่ะ แล้วก็หูเมื่อรู้ลุกตื่น แล้วก็ต่อมาก็
อืม
อันนี้ก็นี่ก็ปวดถ่ายหรือไงก็ไม่รู้นะบ้านนี้ ก็ไป เดินไปลงไปว่าจะข้ามคลองไป ก็ข้ามไม่ได้ว่ามันเป็นไอ้พวกตมพวกเศษขยะอะไรมันเยอะแยะนะพอขึ้นมาก็เห็นเขานั่งกินข้าวกันอยู่ อยู่บนบ้านนะ
อืม
สองสามคนแต่เขาก็ไม่เรียกเรียกว่าก็ไม่ได้เรียกหรอก
สรุปคือเพราะว่านนี่ไปหาไปนำรถบ่าวแอม
อ่า
ครับผม
รถเพิ่นหาย
แม่นครับ
ครับ
ไปนำรถบัดนี้มีผู้ชายคนหนึ่งถือเหล็กนำมาน้ำก้น
แม่น
ครับ
ย่านเขาตีกับปานนี่
อ่า
วันนี้แต่ว่าเอาไปมากอะชวนกันไปนำหาคือเก่า
อ่า
ครับผม
ไปนำหาไปพ้อกันกับคนเสียชีวิต
แม่นครับ อยู่ข้างถนน
จักเขาเจ้าเป็นหยังตายกับบ่ฮู้
บ่ฮู้
เห็นแต่ว่าอันมีคนนอนตายแล้วเขาก็เอาผ้าสีฟ้ามาปกคลุมไว้
แม่นครับ
อืมเป็นเป็นคนเฒ่าบ่ครับ
แล้วก็
ผมหรือเป็นคนหนุ่ม
แต่อันนี้บ่เห็นบ่เห็น
บ่เห็นเห็นแต่ว่า เห็นแต่เป็นรูปร่างเฉยๆว่าเป็นเป็นศพคน
แมนแต่ว่าเขาเอาผ้าสีฟ้านั่นคลุมไว้
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับ
อ่าคลุมไว้นี่ก็แงะไปเบิ่งแต่รถเจ้าของรถเจ้าของก็จอดจูนแต่ไกล
บัด อ๋อก็ก็มองไปเห็นรถเจ้าของเลยบัดนี้
แมนเห็นแต่ป้ายทะเบียนที่ขาวๆ
ก็เลยจำ อ๋อก็เลยคิดว่าจะไหนก็มาทะเบียนรถนี่ละ
แมนครับ แล้วก็อีกงวดที่แล้ว
เอ๊ะ
ผมก็ฝัน ว่ารถเสียรถคันนี้เสีย แต่มันมาห้าหกสามนี่
โอ้งวดห้าหกสาม
แม่นครับ
อ๋อ
แต่อันนี้มันมาอันผมมันห้าห้าหกเก้าศูนย์
ห้าหกเก้าศูนย์
บ้านนี้ผมก็เอาเก้าศูนย์หกให้เลย
ครับ ครับ
อื
แม่นแล้วก็
เก้าศูนย์หกเลย
ม
ครับแล้วก็
ตัดเลขห้าออก
ฮะ
ตัดเลขห้าออกใช่ไหม
ก็เอาสองตัวไปใส่ห้าหกไป
อ๋อเอาเอาสองตัวใส่ห้าหกครับอ้าว
อ่าแม่นครับ
เอากสิประมาณนี้เนาะครับผมเนาะ
แม่นครับ อ่า
คงจะเข้าใจเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะและท่านผู้ชมท่านผู้ผู้ชมท่านใดบ่เข้าใจเดี๋ยวพอเที่ยงจะบอกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคือรถเพราะว่านี่เพิ่นหายครับ
ครับ
ผมเพิ่นเลยไปติดไปนํรถ ไปตามหารถ แต่ว่าก็ไปเห็นคนคนหนึ่งที่ถือเหล็กมานำก้นก็เลยส่วนกันไป ไปเจอกับศพอยู่ข้างทางเอาผ้าสีฟ้าห่อไว้ ปรากฏว่าเห็นศพแล้วบ่ได้แนมไปไกลๆผัดมองเห็นรถเจ้าของมันว่าจังไดก็มาทะเบียนรถเจ้าของนี่ล่ะแน่นอน
ครับ
เพราะว่างวดมันออก563นั่นเพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับรถเพิ่น
แม่น
แต่งวดนั้นมันออกเป็น563เนาะบ่ายแอมเนาะ
ครับผมแมนครับ
อ่า
งวดนี้เพิ่นว่าเป็นได้ตีให้เป็นอิหยังก็
เก้าศูนย์หก
906 กับ 5665
ครับห้าหก
อ่า
อ้าวสิประมาณนี้เนาะครับผมเนาะคงจะเข้าใจเนาะครับ
แมนครับ แต่ก็บ่ต้องพิมพ์ได้เพื่อนแต่ตัวนี้มันก็สวยได้นี่หกเก้านี่มันมันมันเลขมันจะมักออกไปตัวทีบได้นี่
อ๋อหกเก้านี่บ่
ครับผมหกเก้านี่ก็สวยนะครับ
ถ้าตัดสามตัวเอาเด็กหาออกก็เป็นหกเก้าศูนย์แน่นอน
ตามที่ ครับผมหกเก้า
แม่นครับ
แล้วก็หมุนได้
ศูนย์ ครับ
หกเก้าห้าเก้าหกนี่เด้มันก็เป็นโอ้อันมันหาหกเนาะมันเป็นหกเก้าเนาะ
ครับ
หกเก้ามันก็อยู่ในเก้าศูนย์หก
แม่น
เอาลองเบิ่งครับผม
อ่า
ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะครับ
ท่านผู้ชม ตัดเลนเอา
ครับ อ่า
มันอยู่ในจุดสามตัวอยู่แล้วครับเก้าศูนย์หกถ้าตัดมันหมุนเหรียญจังสีมันก็จะมีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหกหกเก้าประมาณนี้ครับผมเนาะหกศูนย์ศูนย์หก
ครับ
ไปมากกะจัดเบิ่งครับผมบ่มากกะเบิ่งประคมสนุกสนานเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
ให้พ่อบ้านเพิ่นยกให้ FC เพิ่นได้แคปหน้าจอยเบิ่งในใบแอม
ครับผม ตัวเลขก็ตามนี่แหละครับ
ครับ
FC ห้าหกเก้า
มาสรุปตัวเลขของหน้าบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขของหน้าบ้านค่ะห้าหกเก้าศูนย์ค่ะห้าหกเก้าศูนย์หน้าบ้านเพิ่นฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์เพิ่นหายเนาะค่ะ เพิ่นติดให้เก้าศูนย์หกค่ะเก้าศูนย์หกห้าหกเนาะค่ะเลขของหน้าบ้านค่ะวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกแปด ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกันเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคโชคหมันหมันลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของ อ่าบ้านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ